สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคีพี่น้องบัดนี้มาต่องวดแล้ว ลาวสามัคคีมื้อแลงวานนี่ผ่านมานี่ล่มหมดจังพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ หลุดหมด บ่มาจักลาวเลยพี่น้อง มื้อนี้แก้คืนใหม่พี่น้อง มื้ออื่น มื้อแลงนี่ก็แก้คืนใหม่ดอกเนาะ โดนแต่เก่าเขาเข้าเต็มๆ แม่บัดนี้จังได๋จังมาหลุดหมด หลุดบ่มีจักรายการเลยพี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่ แก้คืนใหม่ละมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่หลุด คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคำนวณมาก็ว่ามันคักละ มาหลุดได้จังได๋ หลุดกระดอกกระเดี้ย หลุดจนบ่มีจักอัน เอาใหม่พี่น้อง มื้อแลงก็มาดอก บ่กล้าหลุด 10 มื้อ 20 มื้อดอกติเนาะพี่น้องเนาะ คันหลุดฮอดปานนั้นก็หยุดกันนะพี่น้อง หาอันใหม่มาลง หารายการใหม่มาใส่ คำนวณอันใหม่ ก็สิบ่เอามาคำนวณ คันมันหลุดอีก เพราะว่ามีรายการแน่นอยู่ แต่ว่าหังได้เอาเข้ามาแล้วก็เอาลองเบิ่งซะเกิน คันหลุดอีกอีหลีก็สิเปลี่ยนรายการ เปลี่ยนจากนั่นไปในกลุ่มเขานั่นล่ะ มีอยู่ 10 กว่ารายการพุ้น แต่หังเอาตานี่ลงซะเกินนะ เอาพี่น้อง เอาบัดนี้ไปเบิ่งลาวสามัคคีต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน บัดนี้มาเบิ่งลาวสามัคคีนำกันพี่น้อง เป็นหยังคือหลุดหลายแท้ หลุดหมดเลยพี่น้อง จากลาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลาวหลุดหมด บ่ตั้งจักโตพี่น้อง เอาใหม่มื้อนี้ ขออภัยหลายๆ ที่บ่มาตั้งให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปเบิ่ง 30 ก็เบิ่ง เบิ่งของสิ้นเดือนก็เบิ่งวันที่ 29 ก่อนพี่น้อง หลุดมาหมด เอาใหม่ วันที่ 29 พฤศจิกา 2568 ลาวสามัคคีของมื้อวานนี่พี่น้อง ลาวสามัคคีหลุด ลาวอาเซียนก็หลุด ลาวสามัคคี VIP ก็หลุด ลาว VIP ก็หลุด ลาวสตาร์ก็หลุด เอา บาดนี้มาต่องวดเลยพี่น้อง บ่หลุดพี่น้อง ขึ้นมามื้อนี้ ถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะ หลุดฮอดต่อกัน 10 มื้อ เอารายการใหม่มาเลยเฮา เบิ่งอันใหม่เลย บ่ต้องเบิ่งเอามาเบิ่งละ มีหลายรายการอยู่ แน่นอยู่ ลาวสามัคคีวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 จับคู่ สามัคคีจับคู่ 54 59 70 วิ่ง 70 70 วิ่ง 70 กลม 95 รอง 45 รอง คู่วิ่งเด่น 7 รอง 0 ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน เซียนจับคู่ เซียนจับคู่ 71 30 74 วิ่ง 30 30 วิ่ง 30 กลม 71 รอง 74 รอง คู่วิ่งเด่น 3 รอง 0 ลาวสามัคคี E VIP จับคู่ 76 60 34 วิ่ง 60 วิ่ง วิ่ง 60 กลม 60 ร่อง 76 ร่อง 34 คู่วิ่ง เด่น 6 ร่อง 0 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 38 41 94 วิ่ง 94 94 วิ่ง 94 กลม 41 ร่อง 38 ร่อง กูวิ่งเด่น 4 ร่อง 9 ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 5 ไอ้ 65 59 90 วิ่ง 59 วิ่ง 59 กลม 59 ร่อง 65 ร่อง 90 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 9 ลาว กลุ่ม กลุ่ม บวก 66 092 430 35 45 ไล่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว ไปลุ้นโชคกัน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ตัดวิกพอดีพี่น้อง ตัดสิ้นเดือนพอดี จับคู่ 54 59 70 วิ่ง 70 กลม 70 ลาวสามัคคีจับคู่เด้อพี่น้อง ลาวสามัคคีเด้อนี่เด้อ <coughs> วิ่ง 70 กลม 70 รอง 54 รอง 59 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 0 ลาวอาเซียน 71 30 74 วิ่ง 30 <coughs> กลม 30 รอง 71 รอง 74 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 0 ลาวสามัคคี VIP 76 60 34 วิ่ง 60 กลม 60 รอง 34 รอง 76 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 0 ลาว VIP 38 41 4 94 วิ่ง 94 กลม 94 รอง 38 รอง 41 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 9 ลาวสตาร์ VIP 65 59 90 วิ่ง 59 กลม 59 รอง 65 รอง 90 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 9 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ รวยๆ กัน เฮงๆ ปังๆ กันทุกคู่ทุกคน เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันวันที่ 1 พี่น้อง บาดนี้ วันที่ 1 ธันวาพุ้นละ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี